การย่างเข้าปีที่ 3 จาก 1 ถึง 11 เป็นสาขาแรก เป็นสาขาที่เราตั้งใจที่จะเป็นต้นแบบอยุธยา จังหวัดที่มีศักยภาพมาก เราเลยเลือกอยุธยาเป็นสาขาที่จะทำให้คนต่างจังหวัดนะคะรู้จัก ร้านลัคกี้สุกี้ค่ะ สุกี้บุฟเฟ่คุ้มค่าคุ้มราคา ในราคา 219 บาทค่ะ เราให้ประสบการณ์ที่มากกว่าแค่กินสุกี้ เราได้รับการต้อนรับแล้วก็กระแสดีจากกรุงเทพเยอะ ด้วยการต้อนรับสาขาน้องใหม่คือก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ เราตั้งใจทำก๋วยเตี๋ยวเรือเพื่อให้ลูกค้าในกรุงเทพนะคะแล้วก็สาขาที่1 ถึง 10อะค่ะ ได้ร่วมฉลองกับจังหวัดอยุธยาด้วยกันด้วยเป็นซุปก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ทุกๆสาขาก็จะมีเสิร์ฟแคบหมูในเซตของก๋วยเตี๋ยวเรือ เราจะมีลูกชิ้นจัมโบ้เป็นทีเด็ดของที่ร้าน เราจะมีเส้นหมี่ให้เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวเรือเลยค่ะ แต่เรากินในหม้อสุกี้ มีเสิร์ฟทุกสาขาค่ะ ในช่วงนี้ 3 เดือนค่ะ ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยาค่ะ เรามีอาหารมากกว่า 40 เมนูนะคะ มีทั้งเนื้อ มีทั้งหมู มีทั้งซีฟู้ดค่ะ แล้วก็มีพวกลูกชิ้น แล้วเราก็มีความหลากหลายค่ะของเมนูประจำเดือนมาให้ เราก็จะพยายามสับเปลี่ยนเมนูค่ะ ไปเรื่อยๆ ให้ลูกค้าค่ะ ไม่เกิดความจำเจ พูดจริงๆแล้วเราก็คืออันดับร้านอาหารแรกๆอะค่ะ ในการที่เราเอาสมูทตี้เข้ามาในลายน้ำ เรามีน้ำให้เลือกหลากหลายมาก ลูกค้าจะชอบมาก ราคา 219 เป็นราคาที่เราตั้งใจ เราอยากให้ลูกค้าเข้ามาเนี่ยคุ้มค่าเงิน แล้วก็ได้ความโชคดี คือถ้าเราทานอาหารอร่อย อาหารสะอาด ได้รับการบริการที่ดี เหมือนว่าเราแบบเราอิ่มค่ะ อิ่มทั้งร่างกายแล้วก็อิ่มทั้งใจ กลับไปบ้านอย่างตามชื่อเลยค่ะ โชคดี เอาความโชคดีกลับไปบ้าน ก็เป็นลัคกี้สุกี้ค่ะ สาขาที่ 11 นะคะ อยุธยาซิตี้พาร์คค่ะ จะหิวเช้า หิวกลางวัน หิวตอนดึก เราเปิดถึงตี 2ค่ะ ยังไงก็ขอฝากร้านลัคกี้สุกี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคนอยุธยาด้วยค่ะ จริงๆ ธุรกิจสุกี้บุฟเฟ่เนี่ยค่ะเป็นธุรกิจที่แบบคู่แข่งสูงมาก จริงเราไม่ได้มองคู่แข่งคนอื่นนะคะ จริงๆเรามองที่ตัวเราเองมากก่อน อย่างแรกคือเราอะรู้ว่าเราอะจะเดินไปทิศทางไหน เราวาง direction ของเราว่าร้านที่เราจะเปิดเนี่ยอย่างแรกมันต้องสะอาด เราต้องมีคุณภาพ และเราต้องมีมาตรฐานตั้งแต่วัตถุดิบทั้งทางด้านบริการ แล้วก็เรื่องประสบการณ์ที่เราชอบบอกเสมอว่าเราให้ประสบการณ์ที่มากกว่าแค่กินสุกี้ จริงๆธุรกิจของตัวบุฟเฟ่ค่ะที่เป็นสุกี้เนี่ยเมนูอาหารไม่ค่อยจะมีความแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความแตกต่างของเราสิ่งแรกก็คือตัวน้ำจิ้มของเราค่ะ น้ำจิ้มของเราเนี่ยจะมีอยู่ 2 สูตร สูตรแรกเป็นน้ำจิ้มสูตรกวางตุ้ง และสูตรที่2เนี่ยเป็นลักกี้ไหหลำซึ่งตัวเนี้ยเราคัดสรรเต้าหู้ยี้อย่างดีค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยเราคุมการผลิตด้วยตัวเราเองยังเป็น homemade น้ำจิ้มอยู่เลยค่ะ จริงๆเรามี 3 ตัวค่ะ จริงๆของเราอะค่ะ มีของสดเยอะก็เป็นตัวมาจิ้มกับพวกของทะเลค่ะ เป็นตัวน้ำจิ้มซีฟู้ด ค่ะเข้ามาที่ร้านนะคะ เราก็จะมีจุดรับบัตรคิวค่ะ แล้วก็พอได้คิวปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเปิดโต๊ะที่แคชเชียร์ค่ะ แล้วก็ทางแคชเชียร์เนี่ยจะให้เป็น QR code มาเพื่อใช้มือถือในการสั่งอาหาร แล้วก็อาหารเข้าครัวปุ๊บน้องหุ่นยนต์นะคะก็จะเดินมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะค่ะ ระหว่างรอเนี่ยเราสามารถเดินไปตักของทอด ไปกดน้ำรอ แล้วก็ช่วงระหว่างกลางสัปดาห์ช่วงจันทร์ถึงศุกร์อะค่ะ ตั้งแต่เปิดร้านจนถึง4โมงเย็นค่ะ เรามีบริการติ่มซำให้ฟรีไม่อั้นเหมือนกันค่ะ เป็นสาขาแรก เป็นสาขาที่เราตั้งใจที่จะเป็นต้นแบบในการที่จะออกสาขาค่ะ จากในชานเมืองค่อยๆออกไปเรื่อยๆอะค่ะ ใกล้ตรงนี้ค่ะ ประมาณสัก10 กิโลก็จะมีคลองหลวง เรามีคลองหลวงสาขาหนึ่งตรงโลตัสคลองหลวง แล้วก็มีอยู่ตรงมอกรุงเทพตรงรังสิตอีกที่หนึ่ง เราต้อนรับลูกค้าของเราทั้งในกรุงเทพแล้วก็ฝั่งปริมณฑลนะคะ ด้วยการต้อนรับสาขาน้องใหม่อยุธยา ราคาของร้านลัคกี้สุกี้นะคะอยู่ที่ 219 ค่ะ 219 ไม่อั้นค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่รวมน้ำ refill แล้วก็ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ถ้ารวมๆนะคะแบงค์103ใบมีทอนค่ะ เราอยู่ที่ 276 เป็นราคาที่เราตั้งใจ เราอยากให้ลูกค้าเข้ามาเนี่ยคุ้มค่าเงิน แล้วก็ได้ความโชคดีอะค่ะ หมายถึงว่าได้รับสิ่งดีๆ คือถ้าเราทานอาหารอร่อย อาหารสะอาด ได้รับการบริการที่ดี เหมือนว่าเราแบบเราอิ่มค่ะ อิ่มทั้งร่างกายแล้วก็อิ่มทั้งใจ กลับไปบ้านอย่างตามชื่อเลยค่ะ โชคดี เอาความโชคดีกลับไปบ้าน ก็เป็นลัคกี้สุกี้ค่ะ เวลาในการรับประทานอาหารเรานะคะ อยู่ที่ 1 ชั่วโมง 45 นาทีค่ะ เราเปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงครึ่งนะคะ เราปิดบริการตี 2ค่ะ เพื่อต้อนรับคนตอนดึกค่ะ ที่พยายามอยากจะหาอะไรทานค่ะ ให้มาทานได้ถึงตี 2ค่ะ สาขาที่ 11 นะคะ เราตั้งลัคกี้สุกี้อยู่ในอยุธยาซิตี้พาร์คค่ะ อยู่บริเวณโซนน้ำพุ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ตอนดึกเรามีที่จอดรถกว้างขวางมากค่ะ เข้ามาจอดได้ อันนี้ปลอดภัยแน่นอน ยังไงแอนขอฝากลัคกี้สุกี้ค่ะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ที่อยุธยาด้วยค่ะ จะหิวเช้า หิวกลางวัน หิวตอนดึกเราเปิดถึงตี 2ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะบาร์บีคิวจะมาบุกที่นี่เช่นกันค่ะ เราก็จะมีทั้งลัคกี้สุกี้แล้วก็ลัคกี้บาร์บีคิวค่ะ ในที่ที่เดียวกัน ให้ลูกค้าได้เลือกทานไม่นานเกินรอค่ะ เร็วๆนี้เรามาบุกอยุธยาอีก ธุรกิจหนึ่งแน่นอน